ลาบต้นข่อยเจ้าเจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้า
ความอร่อยนะครับคลุกคลุกคลุกใส่ข้างในเข้าไปละ ลาบควายนี่ต้องเหนียวเหนียว
ควายแม่มันจะความใด
โอ้โหน่ากินมากครับ
อ่อมเนื้อนะคะ
ซ่าครับ อืม ครับ สวัสดียามกลางวันนะครับ ก็จะพากันมากินของอร่อยในตำนานอีกแล้ว นั่นก็คืออะไรเจ้าคนนี้ยังเจ้า
สวัสดีเจ้าวันนี้ปามากินลาบในตำนานสามชั่วโมงหมดนะเจ้าไปที่
ครับ
เป็นลาบลาบชื่อดังในเชียงใหม่นะเจ้า
ครับ
ลาบต้นข่อยเจ้าเจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าวันนี้ปามากินที่ร้านเลยนะคะ
ว้าว
มื้อกลางวันนี้นะเพื่อไปจะกินอย่างนออ้าวมากินลาบต้นข่อยดีกว่ามาดูว่าที่ร้านคึกคักเหมือนเดิมก่อน
ครับ ได้เลยครับไปะโอ้โหดิ ก็อยู่กันที่บ้านหลักปันนะครับ ตำบลสันนาเมงอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เทศบาลตำบลสันนาเมง ลาบต้นข่อยเปิด สิบเอ็ดโมงถึงไม่ถึงบ่ายสามหมดนะครับ หยุดทุกวันพระนะ แต่วันนี้ไม่แน่ใจว่าจะได้มาเห็นเขาคลุกลาบโคตรลาบหรือเปล่า เพราะว่าเรามากันประมาณเที่ยงกว่านะครับ
ไอ้ ของไอ้เป็นแปด
อ่า
ถูก
อ่ะ
แปด
ต้องก็
มีไหมมีเหรอ
สี่ร้อย
อ๋อทานอยู่ทานอยู่อ่ะ
สี่ร้อยข้าวเหนียวสาม
สี่ร้อยสามสิบ
ครับ
จานนะคะจาน
แป๊บนึงนะครับขออนุญาตนะครับ
ครับ ไปเลยแบบเป็นยัง
แป๊บนึงแป๊บนึงครับ
เกรงใจขนาด
บอกเป็นยังเอาเมินเมินมา
มาแน่นอน
เอาเอา
เจ้า
ครับ
ครับ
เป็นอะไรก่อน
สี่ร้อยสามสิบ
สี่ร้อยสามสิบเหลือห้า
นี่ขายดีเหมือนเดิมขาย
ตอน
ร้อยเจ็ด
ดีครับ
ห้าร้อยอ่าห้าสิบ
เหลือห้าร้อยเจ็ดสิบ
ครับผม
ห้าร้อยเจ็ดสิบ
ขายดีเหมือนเดิม
เหลืออยู่นะคุณลุง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
เหลืออยู่
เหลืออยู่เหลืออยู่ครับ
กินหรือยัง
ยัง
แม่บอกไว้มาใหม่ห้าร้อยพอ
จองโต๊ะออนโต๊ะนี่ก็ได้ค่ะ
เจ้าลูกเดี๋ยวลูกมา
โอ้คนเต็มร้านเลยครับเรามากลางวันนะ
โต๊ะเดิม
ปกติจะมาช่วงตอนแบบ
ลง ลง
ร้านใกล้เปิด
เอา
ห้าร้อยพอห้าร้อย
นะครับ
ตอนห้าร้อยพอค่า
อยู่เนาะอ่ะ
เหลืออยู่เหลือ
จานไป
เหลืออยู่เหลืออยู่อ่ะโอเค
อยู่เหลืออยู่ นี่
จานแบบปอก็มันมีจานกลับไปแล้วกะ
ผักเยอะแยะมากมาย
สองอันครับ
ทานแล้วกะ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวคนใหม่
โอ้ก็ยังก็ยังขายดีเหมือนเดิมนะ
ไอ้ตะกี้เอาไปยังน่ะ
ดีกว่าเดิม
สุดยอดเนาะ
เจ้าลูกค้าเต็มร้านเลย
นี่
อีลูกอันนี้ลูก
เลือก
ตอนนี้เรามาช่วงเวลาฮิตครับ
อ่ะลาบร้อยอ่ะ
นี่ของน้องแล้วก็ข้าว
ก็คนจะเต็มร้านนิดนึงนะครับ
ก็หนึ่งสิบบาทไม่ไหนนะ
ดู วัยทำงานก็มากินกันเยอะเลยนะครับ
ไปตักกันลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวกันนะลูกเนอะ
ข้าวนึ่งหายแล้วก็
ส่วนใหญ่ก็
เอาลูก
แวะหน้าร้านก็จะได้เลยนะครับ
เออ
บอกว่าคนงามกินดิบ
ลาบควาย ลาบควายมีก่อนครับ
มีครับมีมี
<laughs> สาวงาม
คนงามกินดิบ
ลูกอ่ะ ลูกเพชรลูกเอาไป
กินดิบ
เอา
มีสั่งเลย
เอาห้าสิบห้าสิบบาทสามถุง
ค้างอะไรอย่างลูกอ่ะค้างเขานึ่งสิบบาทตะกี้ของใครเขานึ่งสาวของใคร
ลูก
เขานึ่งสาวแล้วมีอย่างก่อ
ลาบห้าสิบลาบควายห้าสิบลาบส้าห้าสิบครับ
เออโลซ่าเนอะของไอ้ตะกี้ค้างซ่าเออของอีกลูกค้างเขานึ่งสิบบาท
มาตั้งแต่ขออนุญาต
มีควายสามถุง
ดูนิดนึงนะครับ
ควายสามถุงเดียวแล้วกำ
รอกำหนังก่อนครับ
ครับผม
เจ้าขอบคุณเจ้า เจ้าอย่า
แกงอ่อม ชิ้นควาย ลาบ
ร้อยหกสิบสอง
อ๋อเดี๋ยวช่วยเสิร์ฟ ลาบหมูคั่ว
เจ้า ไปเนื้อเถอะ
สองร้อยห้าสิบ เอาจะเอาลาดเราเที่ยวกันเดียวเนอะลาดตั้งต้นสามเนาะอ้าว
อ่าทางดูยำลาบอยู่นะครับนี่ เสิร์ฟความอร่อยนะครับคลุกคลุกคลุกสูตรของร้านนะครับก็ไม่แน่ใจว่าใส่อะไรบ้างแต่ก็อร่อยครับ แต่คือใส่
ส้าสะดุ้งกับเครื่องในสะดุ้ง
พริกลาบมาแขวนแน่นอนนะครับ โอ้ คลุกคลุกคลุก
พ่อขอหลับไฟกำ
เออกี่จานค้างอย่างกี่จาน นับเลย
สามสามสี่ ห้า หกประมาณหกจานก่อนจำได้เดี๋ยว
เออ
ขอบคุณนะล่ะเนอะอย่างตาส่งมาเตอร์เนอะ
ขายดีจริงๆครับเนี่ย
ลาบควายหก เอาไอ้เอาส้าตัวเนาะรอกำหนา เดี๋ยวลุงพอก่อนไอ้เอาอย่างเพิ่ม
ผักแพ้วอยู่ตรงไหนอ่ะ
ลองพอลองพอเอาไปพอแปมได้
โอ้ลงสี่คูณร้อยเมตรจ้ะ
ใส่เครื่องในเข้าไปคลุกคลุกคลุกนะครับ
ไม่เอาผ้าพริกมาตัวว่ะ
นุ่นคุณเองก็ไปจองโต๊ะข้างในร้านนะครับเพราะว่าวันนี้คนเยอะนะครับคนเยอะแทบทุกวันเลยนะ
ที่วางไว้บนหัว
มากี่ครั้งก็ยังเยอะนะครับ
พ่อเลือกพริกมาตัวว่ะ
นุ่นออเดอร์มาเรื่อยๆครับ แกงอ่อมลาบหมูลาบควายนะ ใส่ข้างในเข้าไปละ ครับ
อันนี้ลาบหมูไอ้
ลาบหมูนะครับเนาะ
ครับ
ลาบหมูนะครับ ลูกค้ามาต่อเนื่องจริงๆนะครับ
ลูกไปร้อยสามสิบก่อน
ลูกค้าหน้าร้านก็มากันเรื่อยๆ
ลงจ๋าเอาเลย ร้อยสามสิบ
ลาบหมูผ่านไปต่อไปเป็นลาบควายนะครับลาบควายดิ
ลาบควายเอาตังไหนตังไหนจะเอาอย่างก่อน
เหนียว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 
ควาย
กี่ถุงก่อนกี่จานก่อน
ครับ
ลากไปที่ลากไปแล้วนะ
ต่อเนื่องจริงอันนี้ใส่ถุง
เออ นับแห่งเริ่ม
วางก่อนรอก่อนต่อแบบ
ลูกค้าหน้าร้านก่อน ลูกค้าในร้านเดี๋ยวว่ากันอีกที
ของไอ้สามถุง เออไอ้นั่นยังแบบเมื่อเตี้ยแบบเมื่อเตี้ยแบบฮื้อเตี้ยหันก็เมาอู้หัน เมาอู้ฮื้อไอ้นี่ก่อน
เหนียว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  ลาบควายนี่ต้องเหนียวเหนียว
ครับผมนะเดี๋ยวไปครับ
ต้องละเอียดต้องหนึบๆนะครับ
ครับ
ความจานนี่คือ
ลูกเอาอย่าง
ไม่หล่นจากจานนะครับ
น้ำพัก ได้เลยนะ
พักใส่เป็ดตะกร้าเลยลูกเป็ดตะกร้าป่ะอันนี้เอาใส่จาน
เอากะ อ๋ออันนี้เอาใส่จานปิ๊กบ้าน
มา ลูกเจ้า
โอเคเข้าใจละ
ขายดีจริงๆมากี่ครั้งก็ขายดีตลอดเนาะ
เข้าใจละ
<laughs> ครับนู่น
วันนี้ยำมันนักเนาะยำกำน้อยอ่ะมันโกนมาไหวกะ
ครับ ฮะ มันน่าไก่ลูกนี่ตอนนี้มันลูกค้ามันมีถ้ายำตอนแรกอ่ะตอนแรกไอ้ยำเต็มเนี่ยกะเจ้า
อ๋อ กะละมังเลย
ตอนแรก
เหนียวของแท้เลย
เนื้อเนื้อเนื้อ
เหนียวครับแล้วมันโจ๊กมาหยิบโจ๊กคำเนี้ยเนอะ
โอ้โห
มาได้หมื่นได้มาหยิบโจ๊ก
นี่
ของแท้
ของแท้คือความจานไม่หล่นนะครับ
เออ
ควายดิบห้าจาน
นะ
อ่าอันนี้โกน
เอกลักษณ์
ควายคั่วหนึ่ง
ใหม่เหมาะ
เอกลักษณ์ของร้านลาบต้นข่อยนะครับนะ
จาน แล้วควายคั่วแบบใส่ดีแถมหนึ่งจาน
ไฟคั่วแบบใจดีเอา
ถามก่อนได้มาได้มันต้องเอา
ครับ มาที่นี่ต้องกินลาบนะครับ
ลาบควายนี่ห้ามพลาด
หมูความสองเนาะ
ใช่
เหนียวนึบ
เหนียวจริงๆครับเมื่อกี้
ตาสะดุ้งเครื่องในหมูมี
พ่อโชว์แล้วครับ
สามร้อยสามสิบ
ผักป้อมหายหมดหมูเอาควายเหลือ
ครับ
ครับ
หนึบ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 ละเอียดเหนียวหนึบหนับ
แกงอ่อมก็เหลือกึ่ง
ใจดีได้ก่อน
นะ
หม้ออยู่
กินเข้าไปเขาบอกว่านี่คือละลายในปากเลยนะ
วันนี้สั่งลาบหมูลาบควายซ่า
ครับ
อ่อมเนื้อเนื้อทั้งนั้นเลยนะ
ครับ
แล้วก็มีลาบหมูคั่ว
ถ้าอย่างวันนี้มันเป็นควายแม่มันจะความใด
โอ้โห
อ๋อควายแม่
คว่ำแล้วไม่หล่นนะครับนี่นึบนึบติดจานนะเอกลักษณ์เลยนะครับ
เนี่ยควายแม่มันมาโหลด
ของจริงของจริง
เหนียว
ควายแม่จีนมันจะเหนียวจีนมันนิ่ม
อ๋อ
ถ้าควายปูจีนมันกระด้างมันบอกให้เหนียวแต่ใด
อ๋อ
อ๋อ
คว่ำมาได้
เลือกควายแม่ก่อน
เลิศเลิศนะ
บางวันก็คว่ำมาได้บางวันก็คว่ำได้
เจ้า
อ่าแต่วันนี้คว่ำได้นะครับ
ครับ
นึกว่ามาแล้วแบบตันกินตันอยู่เจ้า
ทันอยู่ทันอยู่
พอมาเตี้ยงปลายเนาะเดี๋ยวบ่ายโมงกับวายแล้วนะลูกค้าในสามชั่วโมงหมดโอ้โห
ปกติปกติจะมาตอนร้านเปิดนะวันนี้มาช้าไปหน่อยเราครับมาประมาณเที่ยงกว่า
ยังเหลือยังเหลือเลยอยู่
ยังเหลืออยู่ยังทันได้เห็นคนลาบอยู่นะครับ ได้เห็นยำลาบคนลาบแล้วก็เห็นลูกค้ามา ต่อแถวซื้อหน้าร้านนะครับ
ก็มีผักกับลาบไม่ไม่อั้นเปิ่นมาจี้ลาบเออ
ครับ
ก็ควายขั้ว
พักนะเนี่ย
ครับ
ธรรมดามาสองเลย
ผักก็เยอะ
ใครเอาไป
ก็ได้
แยะมากมาย
มอกใดก็เอาไปนี่
ครับของเราสั่งของเรายังสั่งของเรายัง
ข้าวตอง สั่งแล้วสั่งแล้ว
โอเคสั่งเราแล้วก็จัดไปเดี๋ยวถึงคิวเราก็
น่าจะเอาควายขั้วก่อนถ้าเราเอาควายขั้วเราบอกได้เลยเพราะว่า
จัดเลยนะครับ
มียอดข้าวตอง
น่ะมาอีกแล้วนี่มาอีกแล้วโอ้โหสู่ความอร่อยมาแล้ว
โอ้ หมูว่าควายเจ้านี่
ควายลูก
ควายอีกแล้วนะ
ควาย โอ
ดูค้วามละเอียด นี่
โหกิโลค่ะวันนี้ควาย
มันก็สิบปลายลูกตึง
โอ
สิบกว่ากิโลนะ
้
ไปแล้วไปแล้ว
หมด
นึบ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 นี่
เอาจนเชี่ยง
ครับ
ลาบเรื่อยๆพอละ
วันนี้ วันนี้น่าจะเที่ยงละเดี๋ยวจะฮ้องเพลงละเดี๋ยวจะปิดละ
อ๋อพอแล้วเนาะ
ยางละหักละ
คุณพ่อว่าจะพอละครับ เอาที่ไหวเนาะครับ
ตังอีสานลูกแต่ว่าตัง
นี่ลุงจะฮ้องเพลงละ
ตังตังอีสานเพื่อจะเอาจิ้ม
ห้องน้องเอาอย่าง
ใส่มะแขวนปรุงรสพริกลาบ
เนาะซอสเนาะแต่ตังเหนือเพื่อจะยำ
ก็ได้
ปลาเพื่อจะใช้ตะไคร้หอมด้วนหอมแดงอย่างเงี้ย
ห้าสิบ
ลองลอง search ต่อในในในโทรศัพท์ลอง
สูตรความอร่อยครับ
search ต้าร้านลาบต้นข่อยขึ้นเลย
เคล็ดลับครับ
จะเอาเป็นถ้วยน้อยๆถ้วยต่อคนด้วยนะ
ใส่ดีเข้าไปขมๆจัดไปเลยเลยคลุกคลุกคลุกนะครับ
ล่าของเราจะมีควายหมูคั่วเป็นสี่ไหนเนาะหมูคั่วสี่จานข้าวลูกไหนข้าวลูกสี่สองร้อยสี่สิบครับ
สุดยอดครับ ชื่อดังในเชียงใหม่เนาะใครมาเชียงใหม่ต้องไม่พลาดมากินลาบต้นข่อยนะครับ
ของไอ้สามถุงแม่นก่อโอ้คุณตี้เหรอของไอ้เปิ้ลมีอย่างไรเหรอ
มีลาบห้าสิบแล้วก็ข้าวซาวบาทครับซ่าซ่าหนึ่งครับ
การันตีนะครับลาบต้นข่อยนะครับ
เบรก
สองชั่วโมงหมดตามป้ายเลยนะครับ
วันนี้นะหนึ่งสองสาม
ขายแค่สองชั่วโมงนะคะอยู่ทุกวันพระเนาะ
ครับ ไม่เกินสามชั่วโมงแล้วกันนะเผื่อๆไว้เนาะครับ
โอ้ลาบเหนียวๆเลย
ลาบควายเหนียวๆคว่ำจาน
อ่อมตั้งในสี่ถ้วย
เจ้า
ไม่หล่น
นี่ แอมด้วยหมูแดดเดียว
ครับ
แก้เผ็ดแก้เผ็ด
เอาควายดิบตั้งในมาถึงสามถ้วยเนาะ
แต่ร้านเปิ้ลแบบเผ็ดมากนะเบทิพ
ครับ
โอ้กับผัก เต็มตะกร้าเลยค่ะสปะผักกับลาบเจ้า
ผักไม่อั้น
รออีกสามอย่างอุ้ยวันนี้จัดเต็มนะ
ลาบหมูคั่วก็มาแล้วนะครับ นี่น่ากินมากครับ นะ
โอ้น่ากินสองอย่างนี่ก็จุกจุก
ครับ ลาบควายดิบลาบหมูคั่วเนาะครับ
อ่า
ว้าว โอ้
ทับไฟเหนียวๆเลยนะ ร้านกว้างขวางนะคะมีหลายโต๊ะเลยข้างในอีกอยู่ใต้ถุนบ้านเลยนะ
ใช่ ก็
บรรยากาศบ้านๆ
บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ นั่งในร้านก็ได้ หรือจะซื้อหน้าร้านไปกินที่บ้านก็ได้นะครับนี่ บรรยากาศภายในร้านนะครับ
เอาหมูก็ค่ะ ถ้าจะลุงเราลุงกำเนิด
อ่อมเนื้อนะคะเครื่องใน
ออมก็มาเหมือนกัน
โอ้ฮ้อนๆเลย
ครับ
ร้อนตลอดเวลา
ครับ
เด้งๆดึงๆเลยนะจ๊ะ
ตุ๋นจนเปื่อยนะครับ
เจ้า เปิดพระอกข้าวเหนียวฮ้อนๆเอาเลยจ้าเอาเลย
อ่ะ ให้เกียรติครัวคุณเอี้ยงกินก่อนเลยนะครับ ข้าวเหนียวร้อนๆนะครับ
<laughs> อันนี้ของ Beerทริปกินเนื้อ
ครับ อ่ะลาบหมูคั่วนะครับ
จัดไปนี่กระเทียมเจียวหอมๆนะโอ้ฮ้อนๆ
ครับลองร้อนนะครับ กินครับ
ๆอร่อยเหมือนเดิม
ครับ
มาก มากเค็มกับน้ำปลาหน่อย
ครับ
อืมกลมกล่อม
อยากกินลาบต้นข่อยก็แวะมาอีกครั้งนะครับ ก็ยังขายดีเหมือนเดิม
มะแขวนดอง
มาแขวนกินกับลาบเนาะ
เจ้า
ครับ
อืม
ไง
อร่อยหอม
อร่อยใช่ไหม
หอมเหมือนเดิม
อ้าวเขียนเลยเขียนเลย
ครับ
อืม กินได้สองอย่างวันนี้
ลุงแล้วลุงเลยอย่างงอน่ะกระโดดกระโดด
ครับไม่เป็นไรเดี๋ยวที่เหลือ Beerทริปกินเอง
ห้าสิบเจ็ดอ่ะ
ก็ส่วนมากเป็นเมนูเนื้อเนาะ
มาเซิร์ฟที่มองหัวถ้าลูกเอาตัวยิ่งหลอดนะเดี๋ยวก็แตะก็แตะอยู่
ใช่
อืม
บ้านมาฮะ มันเอา
เด็ด
หอมกันก็ไม่
อ่าอ่าออมออม อ๋อขอลาบคั่วอีกอ่ะ
มันว่ามันเมาหัว
อ๋อมันเป็นเนื้อเจ้า
เลี่ยงกินสัตว์ใหญ่ไม่ได้ก็จัดให้ Beerทริปไปกัน
มันบอกเคยไปหาหมอแล้วมันเรื่องความดันแล้วมันเมาหัวมัน เราก็ต้องไปที่บ้านเจ็บเราห้าโมง
เหมาะ
ถ้าน้องกลับแล้วเราตกเจ็บหัวแต่ตีสอง มันรวนหมดอ่ะ
หมูแดดเดียวเป็นไงบ้างอ่ะชิมหมูแดดเดียวหน่อย
หมูทอดน้ำปลา
ครับหมูทอดน้ำปลา
เอ้าเรามา
ลูกค้าก็มาอยู่เนอะ
ครับมาเรื่อยๆครับ
เอามาเลยโยนเลยเข้าโต๊ะวางนั่งเลย
อืม แค่เผ็ด นี่พี่ชิมลาบ
โอ้ข้าวร้อนๆข้าวเหนียวร้อนๆอ่ะ มา เนืดเหนียวเหนียว
เหนียวหนึบหนึบ นัวเหมือนเดิม
ละลายในปากอ่ะ
<laughs>
รสชาติรู้สึกแบบผ่านมาเลยครับ
ร้อยทวนเนอร์แม่สองร้อยทวน
ละมุนลิ้นผมกำลังดี ได้กลิ่นพริกลาบ
ครับปะค่ะ
อร่อยครับอร่อย
กินกับผัก หอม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 
เมนูมีนี่นะคะ
เด็ดเด็ดเด็ด สดน้ำแกงอ่อม
โอ้
หมูทอดน้ำปลาสั่งร้านน้ำนะคะน้ำปั่นเผื่อคุณได้เลยเนอะ
ได้กินอ่อมเนื้อ
มาใส่แล้วค่ะลูกค้าเปิดมาเอาแล้ว
อ่อมเนื้อ กลมกล่อมอ่ะรสชาติเมืองเมืองบ้านเฮา
นะคะยังไม่ได้ราคาเนอะ
เราก็กินหมูไป
แล้วมาเป็น
อืม
ขอบคุณนะเจ้าขอบคุณนะเจ้าอย่างจ้าถูกนะค่ะ
เด็ดเกิน คนเยอะมากเนาะ
ขายแป๊บเดียวหมดเลย
ระวังรถนะ
อืมเหนียวเหนียวหนมไม่มีแดงอีกแล้ว
ตัวไหนคะ ได้ค่ะไอ้ฝากซาสมุนไปก่อน
ไม่ผิดหวัง อืม
เนอะระวังความเนอะ
ซอสปลาผักกับ
อืม
ปลาขามีหั่นเลย
อืม
อืม
ค่ะกระดานมีหั่นค่ะเมนูมีตำบลหั่นค่ะ
ซ่าครับอืม
ซอสส้ม น่าสะดุ้ง น่ากินมาก ซาจิ้นควายสะดุ้งโอ้เมนู เนื้อทั้งนั้น จัดไป
ซาสะดุ้งเนาะ
อืม
จัดไปครับ ขออนุญาตใช้ช้อนแล้วกันเนาะ เพราะมันร้อน
ไม่ไม่เลย
กินครับ กลมกล่อมผมกำลังดี
เหมาะขนาด
ลิ้นหวานขนาด
<laughs>
เด็ด หอมไคร้ โดนใจครับ
พริกลาบ พริกลาบก็มีขายนะคะนะเป็นชุดๆเป็นถุงๆ ลูกค้ามาอีกแล้ว มากินกันได้นะเจ้าลาบต้นข่อยในตำนานสองชั่วโมงหมด สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายถึงบ่ายโมงเจ้า
ใช่แล้ว
หยุดทุกวันพระมาแอลมาตามรอยกันได้ไม่ผิดหวัง
เด็ดแน่นอนครับ
เด็ดแต่แต่ อืม
ผมมีมือแดง
เหนียวหนึกหนึกของแท้
ละลายในปาก
ตอนแรกตอนแรกคุณลุงว่าจะหยุดละลูกค้ามาเห็นห้าโต๊ะ
ก็เลยขายต่อ
ยำต่อขายต่อ อืม นักครัวลำ เมาะ ซากับบอลหรอก ส้าสะดุ้ง เอาสายหมู อืม มันเค็มเจียวหอมอ่ะ เมาะ อืม ข้าวนึ่งฮ้อนๆนะย่างแล้วก็ค่ะนี่บ่ายโมงตรงตรงเดะบ่ายโมงกว่าก็เริ่มซาละลูกค้านี่เป็นหูเนาะ
เจ้า จะย่างแล้วเจ้า เจ้า
ข้าวนึ่งโต๊ะสี่สี่กล่องเป็นกระเจ้า
วันนี้ยังจักยาวนะ ปกติบอกปีละ
สี่กล่องมาเลย
โอ้ตีปิดแล้วนี่ยังมีตยก้นมาตึกโอ้มีพี่ลาบค่ะตย ถุงตะไดนะแม่นี่ ใหญ่
นี่ถุงร้อยก็ลูก
โอ้ ถุงมาแน่นนี่นะ พริกลาบก็มีนะคะ ถุงห้าสิบการเล็กนี่
แม่นเจ้า
พริกลาบ เดี๋ยวซื้อไปไว้
อ่าราคาเท่าไหร่ครับทั้งหมดครับ
โอ้โหกินตั้งหลายอย่างนะคะสองร้อยสี่สิบบาทซื้อพริกลาบพริกบ้านตัว
เลี้ยงกับมางามกว่ารอบก่อนน่ะ
โอ้โห
รอบก่อนมา
แมน
นะ
มารอบนี้จับก็ไม่งามกว่าเก่า
ครับ
โอ้
ก็สุดยอดจริง
งาม
มารอบนี้งามกว่าเก่าอ่ะหันเออซื้อพริกลาบมาเลยอ่ะ
ๆโอ้ขอบคุณเจ้านัก
เจ้าขอบคุณเจ้า
ต้องได้มาบ่อยๆนี่ห้าสิบบาทพริกลาบอร่อยมาก
ครับตอนนี้มาบ่อยๆแล้ว
คุณลุงคุณป้าใจดีมากมาอุดหนุนได้นะเจ้าอยู่ถนนเส้น อ่าเชียงใหม่เชียงรายนะคะ ฝั่งขาเข้าเมืองนะเจ้าปักหมุดมาถึงบ่ายโมงนี่เกลี้ยงจริงๆนี่วันนี้เผื่อ
ครับ
วันนี้เผื่อลูกค้ามาทีหลังอีกห้าโต๊ะ ไปของแท้ สวัสดีค่ะคุณพ่อ
ครับ
ไปแล้วครับ ไว้อุดหนุนใหม่ครับ อร่อยจริงๆนะ
อร่อยอร่อย
ครับ